สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศจีน มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Town of Ghosts เมืองห่าผี เรื่องราวความสยองของสองวัยรุ่นนักล่าสมบัติที่หลงเข้าไปในหมู่บ้านต้องห้าม นั่นจึงทำให้พวกเขาได้พบเจอเรื่องราวประหลาด เหตุการณ์ชวนขนหัวลุก และในหมู่บ้านแห่งนี้ยังมีความลับที่ถูกปิดซ่อนเอาไว้มากมาย เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่เมืองยินหยาง หมู่บ้านลึกลับ ที่มีเสียงล่ำลือจนหนาหู ว่าหากใครย่างกายเข้ามา จะไม่สามารถกลับออกไปได้ และแน่นอนว่ามีหลายคนพยายามจะหนี แต่สุดท้ายก็ต้องตายอย่างน่าสยดสยอง ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ความน่ากลัวของเมืองนี้ มันได้เริ่มขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อน ชายแก่เจ้าของร้านขายโลงศพ ที่มีนิสัยโลภมาก ชอบเล่นการพนันเป็นชีวิตจิตใจเขาไม่มีครอบครัว เขาจึงรับซางกู เด็กสาวที่ถูกทอดทิ้งมาเป็นลูกบุญธรรม จนอยู่มาวันหนึ่ง ในคืนที่ฝนตกหนัก จู่ๆก็มีชาย3 คน ได้มาซื้อโลงศพ พวกเขาบอกว่าต้องการโลงที่ดีที่สุด เคลือบด้วยชาดแดงเล็กน้อย ส่วนขนาดของโลงก็ประมาณรูปร่างของชายแก่ พอชายแก่ได้ยินแบบนั้น เขาก็รู้สึกแปลกๆ เพราะลักษณะของโลงที่พูดมา มันใช้สำหรับคนตายโหงแต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ ชายแก่เขาเป็นคนโลภมาก จึงเรียกราคาที่สูงลิ่ว แต่พวกเขาก็จ่ายเงินให้กับชายแก่อย่างไม่ลังเล ในตอนนั้น ฝนก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุด พวกเขาจึงชวนให้ชายแก่เล่นพนันเพื่อคั่นเวลา ชายแก่ที่เห็นว่าพวกเขากระเป๋าหนัก ด้วยความโลภจึงตอบตกลง โดยไม่ทันสังเกตว่าชายปริศนาทั้งสามมีบางอย่างที่ผิดปกติ หนังก็ทำให้เราเห็นว่า ตอนที่พวกเขาเดินเข้ามาส้นเท้าของพวกเขาได้ลอยอยู่บนพื้น และตอนนั้นฝนก็ตกหนัก แต่ตัวพวกเขากลับไม่เปียกสักคน ทางด้านซางกูที่ตื่นขึ้นมา เธอก็เห็นว่าพวกเขาไม่มีเงาหัว เธอจึงรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ด้วยความกลัว เธอจึงรีบกลับเข้าไปในบ้าน 6 วันต่อมา หมอดูเฒ่าก็ได้ผ่านมาที่ร้าน เขาจึงได้ทักว่าชายแก่กำลังจะมีเคราะห์ เพราะก่อนหน้านี้ เขาได้ไปเล่นพนันกับผี และตอนนี้พวกมันก็กำลังตามมาเอาชีวิต มีทางเดียวที่จะแก้ได้ก็คือ ให้เขาไปนอนอยู่ใต้โลงศพเพราะตัวของผีมันแข็งทื่อ ไม่สามารถชะโงกคอลงมาดูได้ ชายแก่ที่กลัวมากเขาก็รีบทำตามที่หมอดูบอก ในคืนแรกทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่คืนที่สองเท่านั้นแหละเสียงกรีดร้องก็ดังกึกก้องอยู่ภายในบ้าน เมื่อชายแก่ได้เห็นว่า ผีพวกนั้นได้ปรากฏตัวต่อหน้าของเขา โดยลักษณะที่เห็นคือการเอาหัวตั้งพื้น จากนั้นไม่นาน ชายแก่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ตัดฉากมาที่ร้านน้ำชา เหล่าเยียนกับเป่าฮูลู่ สองพี่น้องนักล่าสมบัติพวกเขาได้ลงทางเข้ามาที่นี่ อย่างวัยรุ่นชาวบ้านจึงได้เตือนว่า ให้พวกเขารีบหาที่อยู่ และหางานทำที่นี่ซะ เพราะถ้ากลับออกไป มีแต่จะตายสถานเดียว อย่างก็บอกนะครับว่าทีแรกไม่มีใครเชื่อ จนอยู่มาวันหนึ่ง ช่างตีเหล็กจากหมู่บ้านตะวันตกเขาพยายามจะหลบหนีแต่ไม่ทันไร ก็มีคนไปพบศพของเขาอยู่ในเตาหลอมเหล็ก ต่อมาก็คือช่างไม้ จากหมู่บ้านตะวันออกเขาโกหกทุกคนว่าจะไปตัดไม้ในป่าลึกแต่ในความจริงแล้วเขาจะหลบหนีออกไปจากเมือง จนผ่านไปหลายวัน ชาวบ้านที่หาของป่าก็ไปเห็นว่า ศพของเขา ได้ถูกปักอยู่บนต้นไม้อย่างน่ากลัว และสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเชื่อที่สุดก็คือ มีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเรื่องนี้มันไร้สาระ ผีสางไม่มีอยู่จริง แต่ก็มีคนไปพบศพของเขาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ โดยลักษณะของศพก็เป็นการคุกเข่า ศีรษะถูกฝังเอาไว้ในดิน และนี่ก็คือที่มาของคำล่ำลือ ว่าเมืองยินหยางคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า ต่อมาเหล่าเยียนกับเป่าฮูลู่ก็ได้ไปที่ร้านขายหมู และจู่ๆเหล่าเยียนก็ได้ยินอะไรบางอย่างที่อยู่ในเขียงของเถ้าแก่ เขาจึงบอกว่า สนใจที่จะซื้อเขียงอันนี้แต่เถ้าแก่ก็บอกว่าไม่ได้เพราะเขาเป็นแค่ลูกจ้าง เจ้าของร้านจริงๆก็คือซางกู ถ้าอยากได้ให้ไปทำกับเธอ ขณะเดียวกัน ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งได้เดินเข้ามา เธอมีชื่อว่าเฮอฮาวาเป็นลูกสาวบุญธรรมของซางกู และบังเอิญเธอก็เห็นว่าเหล่าเหยียนอยากจะซื้อเขียงอันนี้ ด้วยความที่เธอฉลาดเธอคิดว่าข้างในต้องมีอะไรอยู่แน่ๆ เธอจึงเอาน้ำสาดลงไปที่เขียง นั่นจึงทำให้ทุกคนได้เห็นว่า น้ำพวกนั้นมันได้ซึมเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว เธอจึงบอกให้ลูกน้องเอาเลื่อยมาตัดเขียงให้ขาด ทางด้านเหล่าเหยียนก็พยายามจะห้ามแต่เธอก็ไม่สน เธออยากรู้ให้ได้ ว่าในนั้นมันมีอะไรอยู่กันแน่ จนเวลาผ่านไปสักพักเขียงอันนั้นก็ขาดเป็นสองท่อน ทุกคนก็เห็นว่า มีน้ำสีแดงได้ไหลออกมา ซึ่งมันมีกลิ่นเหม็นคาวราวกับเลือดที่บ่มมาหลายปี ด้วยความที่อยากรู้เฮอฮาวาจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ตะขาบตัวบักเอฟก็พุ่งเข้ามาใส่เธอ โชคดีที่เหล่าเหยียนได้ขว้างมีดไปช่วยเธอเอาไว้ได้ พอตะขาบขาดออกเป็นสองส่วน พวกเขาก็เห็นว่าในท้องของมัน มีไข่มุกเม็ดเบ้อเร่อได้ไหลออกมา เฮอฮาวาที่เห็นแบบนั้น เธอจึงรีบเก็บไข่มุกเอาไว้ ทั้งๆที่เธอไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้ยังไง เหล่าเหยียนก็พยายามขอร้องว่าขายไข่มุกให้กับเขาได้ไหม แต่ถึงจะพูดยังไง เฮอฮาวาเธอก็ไม่ยอม ตัดฉากมาที่เสี่ยวหยา หญิงสาวหน้าตาสวยที่เป็นลูกของท่านเจ้าเมือง เธอกับพ่อมีนิสัยแตกต่างกัน เสี่ยวหยาเป็นสาวจอมแก่น ใจร้อนตรงไปตรงมา ซึ่งต่างจากพ่อที่มีนิสัยใจเย็น ชอบช่วยเหลือคนอื่น นั่นจึงทำให้เขาเป็นที่เคารพรักของพวกชาวบ้าน ต่อมาเสี่ยวหยาก็ได้ไปที่ร้านน้ำชา และเธอก็ได้พบกับเหล่าเหยียน ที่ตามตื้อเฮอฮาวาเพื่อจะซื้อไข่มุก ในตอนนี้เอง เสี่ยวหยาก็ตกหลุมรักเหล่าเหยียนเป็นครั้งแรก แววตาของเธอเปล่งประกาย เหมือนอยากจะกินเขาทั้งตัว ส่วนทางด้านเฮอฮาวาก็บอกว่า ถ้าหากเหล่าเหยียนตามเธอมาอีก เธอจะไม่ใจดีด้วย เหล่าเหยียนที่ได้ยินแบบนั้น เขาจึงทำใจ และจะขอตัวออกไปจากเมือง แต่ขณะเดียวกัน อย่างวัยรุ่นคนเดิมที่ได้ยิน เขาจึงบอกว่าให้คิดดีๆ เพราะการที่หนีออกไปจากเมือง ก็เหมือนเป็นการลบหลู่เจ้าแม่ และอย่างก็บอกอีกว่า เมื่อนานมาแล้ว มีผู้ชายคนหนึ่ง ได้ไปหลบฝนที่ศาลเจ้าแม่ แต่บังเอิญเขาดันปวดท้องกระทันหัน เขางวกซ้ายงวกขวา ก็ไม่เห็นว่าจะมีห้องน้ำ เขาจึงตัดสินใจ ปล่อยใส่จนหมดแม็ก แต่เขาก็ดันลืมไปว่า แถวนั้นมันไม่มีกระดาษชำระ แม้แต่กิ่งไม้ใบหญ้าสักนิดก็ไม่มี ขณะเดียวกัน เหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆมีมือปริศนา ได้ยื่นกระดาษมาให้เขา โดยเสียงนั้นบอกว่า ให้เขาเลือกว่าจะเอาใบไหน ซึ่งใบแรกต้องตายภายใน3วัน ส่วนใบที่2ต้องตายภายใน5วัน พอเขาได้ยินแบบนั้น เหงื่อของเขาก็แตกพลัก แขนขาไม่มีเรี่ยวแรง แต่โชคดีที่เขายังรอดมาได้ เพราะความช่วยเหลือของซางกู แต่ก็น่าเสียดายที่เขาต้องกลายเป็นคนบ้า และสาเหตุที่เจ้าแม่ต้องเฮี้ยนขนาดนี้ เขาว่ากันว่าเมื่อหลายปีก่อน มีบ้านของเศรษฐีได้ถูกไฟไหม้ ทั้งคนแก่และเด็กต่างอยู่ในบ้านกันหมด มีแค่หญิงภรรยาที่เพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน ในตอนนั้น เธอก็เห็นว่าไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง เธอจึงรีบไปขอความช่วยเหลือกับเจ้าเมืองคนเก่า แต่เจ้าเมืองคนเก่าก็นิ่งเฉย ทำเป็นหูทวนลม ผู้หญิงคนนั้นจึงโกรธแค้นเขามากๆ ที่ปล่อยให้คนในครอบครัวของเธอต้องตาย และสุดท้าย เธอก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายตาม โดยการกระโดดเข้าไปในกองเพลิง หลังจากวันนั้น เหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อท่านเจ้าเมืองได้ออกไปล่าสัตว์ พอเขากลับมา ชาวบ้านก็เห็นว่า หัวของเขามันได้หายไป มีเพียงลำตัวที่นั่งอยู่บนหลังม้า ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่า นี่ต้องเป็นคำสาปของผู้หญิงคนนั้นอย่างแน่นอน ขณะเดียวกัน ตาเฒ่าหลูโถก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องโกหกไม่มีภูตผีอะไรทั้งนั้น พอถึงตอนค่ำเหล่าเหยียนก็เหมือนจะไม่เชื่อ พวกเขาได้แอบเข้าไปในสุสานเพื่อจะพิสูจน์ความเฮี้ยนของเจ้าแม่ บรรยากาศในตอนนั้นมันดูวังเวงน่าขนลุกแบบบอกไม่ถูกแถมบนต้นไม้ ก็มีป้ายที่เขียนว่าคนเป็นห้ามเข้า และในขณะที่พวกเขาเดินอยู่ จู่ๆเหล่าเหยียนก็ได้เห็นภาพหลอนเขาเห็นว่าฮือฮาวา จะเอาไข่มุกมาให้ แต่ในขณะที่เขาเดินเข้าไป เสียงของเป่าหูลูกก็ได้ดังขึ้น นั่นจึงทำให้เขามีสติ และเห็นว่าตรงข้างหน้า มันไม่ใช่ฮือฮาวา แต่เป็นบ่วงเชือกสำหรับเอาไว้ผูกคอตาย เหล่าเหยียนจึงพยายามตั้งสติ แล้วเขาก็เอาเชือกมัดติดกับแขนของเป่าหูลูเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่หลงกัน แต่พอมาถึงศาลเจ้าแม่ ยังไม่ทันจะเดินเข้าไป พวกเขาทั้งสองก็เกิดเวียนหัวเป็นลมสลบทั้งคู่ เช้าวันต่อมา พวกเขาก็ได้ตื่นขึ้นที่ร้านขายโลงศพ โดยมีท่านเจ้าเมือง มาเฝ้าดูอาการไม่ห่าง ท่านเจ้าเมืองก็บอกนะครับว่ามีชาวบ้านไปพบพวกเขา นอนสลบอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ ขณะเดียวกัน ชาวบ้านก็ได้พาผู้ชายคนหนึ่งมาที่นี่ ซึ่งเขาเป็นยามของหมู่บ้าน สภาพในตอนนั้นเขาชักเกรงราวกับถูกผีเข้า ท่านเจ้าเมืองจึงบอกว่า หมอดูเฒ่าช่างแม่นจริงๆเพราะเมื่อวันก่อน ผู้ชายคนนี้ได้มาถามเรื่องแต่งงานระหว่างเขากับตุ๊กตากระดาษแต่หมอดูก็บอกว่า ช่วงนี้เขาจะมีเคราะห์จงให้ระวังตัว ต่อมา ในขณะที่ซางกูทำการรักษา จู่ๆเธอก็เห็นภาพในนิมิตว่าผู้ชายคนนี้ ได้ใช้เลือดตัวเองป้ายไปที่ตุ๊กตากระดาษ ซึ่งมันอาจจะเป็นการเรียกวิญญาณให้เข้ามาสิงในตุ๊กตาก็เป็นได้ ตัดฉากมาที่ตาเฒ่าหลู่โถ ก็อย่างที่เรารู้ดี ว่าเขาเป็นคนไม่เชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจ และเขาก็คิดว่าซางกูคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ในทุกๆวันเขาจะมานั่งที่หน้าร้านขายโลงศพเพื่อเป่าประกาศให้ชาวบ้านเลิกงมงาย และวันนี้ก็เช่นกัน ตาเฒ่าหลู่โถได้มาที่ร้านแต่ในขณะที่เขากำลังอ่านหนังสือ จู่ๆไฟก็เกิดลุกไหม้ จนเขานั้นตายคาที่ ท่านเจ้าเมืองก็ได้แต่พูดว่านี่คือผลกรรมของคนที่ไม่เชื่อในเรื่องพระเจ้า พอถึงกลางดึกเหตุการณ์สยองขวัญก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อพี่ยามของหมู่บ้าน ได้ถูกผีตุ๊กตาฆ่าตาย ท่านเจ้าเมืองก็ได้แต่สังเวชใจ เพราะตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาเป็นอีกคนที่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า แถมยังลบหลู่เจ้าแม่อีกด้วย วันต่อมาในขณะที่เราเย็นไปตลาดชาวบ้านก็ต่างวิ่งหนีเพราะเชื่อว่าพวกเขาทั้งสองคือตัวโชคร้าย หากใครอยู่ไกล ก็จะมีอันตรายถึงแก่ชีวิต และในวันนั้นเราเย็นกับเป่าฮูลูก็ได้รับคำเชิญให้ไปที่บ้านของท่านเจ้าเมือง ทางด้านพ่อบ้านก็เอาภาพวาดอันล้ำค่ามามอบให้กับเหล่าเหยียนพร้อมบอกว่าคุณหนูเสี่ยวหยาชอบเหล่าเหยียนมากๆอยากจะขอแต่งงานด้วย แต่เหล่าเหยียนก็ปฏิเสธและขอตัวกลับออกไปนะครับ เหตุการณ์นี้ท่านเจ้าเมืองก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ลูกสาวของเขาถูกผู้ชายหักหน้า ต่อมา ในขณะที่พวกเขากำลังกลับห้องพัก จู่ๆพวกชาวบ้านก็เหมือนจะมุงดูอะไรบางอย่าง พอพวกเขาได้เดินเข้าไป พวกเขาก็เห็นว่ามีคนได้เสียชีวิตอยู่ตรงแม่น้ำ ซึ่งเธอคือลูกสะใภ้ของตระกูลหลี ที่เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านน้ำชา ชาวบ้านก็คิดว่า สาเหตุที่เธอตาย ต้องเชื่อมโยงกับพวกเขาทั้งสองคน ชาวบ้านก็ไม่พอใจ ถึงขั้นจะรุมกระทืบแต่โชคดีที่พ่อบ้านของท่านเจ้าเมืองได้เข้ามาช่วยเอาไว้ ในวันนั้นพวกเขาก็ไม่มีที่ไป จะกลับห้องพักก็ไม่ได้ ท่านเจ้าเมืองจึงใจดี อนุญาตให้พวกเขาเข้าไปหลบในวัดเก่า ทางด้านเฮอฮาวา ก็นำเสบียงมาให้ และในตะกร้าก็มีไข่มุกได้ซ่อนเข้ามาด้วย พอถึงกลางดึกบรรยากาศแถวนั้นก็เงียบสงัดเสียงสิงสาราสัตว์ก็ไม่มี ทั้งที่พวกเขาอยู่กลางป่า และด้วยความหิวเป่าหูลู่จึงจะเอาอาหารขึ้นมากิน แต่เหล่าเย็นก็ได้ห้ามเขาบอกว่าไว้ใจใครไม่ได้ ในอาหารอาจจะมียาพิษ พอถึงตอนเข้านอน จู่ๆเสียงเคาะประตูก็ได้ดังขึ้น เป่าหูลู่จึงได้เดินไปเปิด และเขาก็ต้องตกใจ เพราะตรงข้างหน้า มันไม่ใช่สถานที่เดิม แถมตอนนั้นเหล่าเย็นก็ได้หายตัวไปอีกด้วย แต่หนังก็ทำให้เราเห็นว่า เขาไม่ได้หายไปไหนนะครับเขากำลังนั่งดูเป่าหูลู่ที่เดินวนเวียนอยู่ภายในสวน พอเป่าหูลู่มีสติเหล่าเย็นก็ได้เอาไข่มุกออกมาถือ ซึ่งพวกเขาก็เห็นว่าไข่มุกมันสามารถไล่ควันสีแดงได้ ขณะเดียวกัน พวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนมีคนกำลังจะมาที่นี่ พวกเขาจึงพยายามหนีแต่ก็ไม่ทัน พอตอนนั้นที่หน้าประตูได้มีกลุ่มโจรพร้อมลงมือสังหารแต่ยังไม่ทันจะทำอะไร พวกโจรก็เห็นว่าเหล่าเย็นกับเป่าฮูลู่ได้ปิดชีวิตตัวเองไปแล้ว เช้าวันต่อมา ท่านเจ้าเมืองกับพวกชาวบ้านก็ได้จัดงานเซ่นไหว้บรรพบุรุษโดยมีหยางนักเล่าเรื่องผีเป็นพิธีกร และบนเวทีก็มีโลงศพของเหล่าเยียนกับเป่าหูลู่ได้ตั้งอยู่อีกด้วย แต่ขณะที่ท่านเจ้าเมืองจะขึ้นมาพูด จู่ๆฝาโลงก็กระเด็นออก ชาวบ้านทุกคนก็เห็นว่า เหล่าเยียนกับเป่าหูลู่ยังไม่ตาย ใช่แล้วครับสิ่งที่เราได้เห็นในวันนั้นมันเป็นการจัดฉากเหล่าเยียนเขารู้ทัน ว่ามีคนจะมารอบทำร้าย พวกเขาจึงแสดงละครตบตา และพวกเขาก็รู้อีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันเป็นฝีมือของใคร แต่ก่อนที่จะพูดเหล่าเหยียนก็ขอจัดการกับไอ้หยาง ก็เนื่องจากไอ้หยางนี่แหละเป็นคนจะมาทำร้ายพวกเขา จากนั้นเหล่าเหยียนก็ได้พูดถึงหัวหน้าโจรคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าเจ้าจิ้นเปียว เขาร่ำรวยมาจากการปล้นทรัพย์สินของราชวัง แค่นั้นยังไม่พอเขายังกดขี่ข่มเหงชาวบ้านด้วยการสร้างเรื่องงมงายให้พวกชาวบ้านกลัว พอท่านเจ้าเมืองได้ยินแบบนั้นสีหน้าของเขาก็ดูเคร่งเครียด ก็แน่นอนล่ะครับเพราะเจ้าจิ้นเปียว คือชื่อเก่าของเขานั่นเอง และการตายในหมู่บ้านก็เป็นฝีมือของเขาทั้งหมดใครก็ตามที่คิดนอกกรอบคนคนนั้นจะถูกสั่งเก็บทันที อย่างเช่นตาเฒ่าหลูโถ ที่ตายจากการถูกไฟคอกมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่เป็นแผนการที่ถูกวางเอาไว้อย่างแนบเนียนโดยใช้ฟอสฟอรัสขาวเป็นตัวเชื้อเพลิงบวกกับแสงอาทิตย์จากแว่นขยาย ส่วนภาพหลอนที่ทุกคนได้เห็นก็เกิดจากเห็ดพิษที่นำมาบดเป็นผงและคนที่สามารถทำได้ ก็มีอยู่คนเดียว นั่นคือซางกูเจ้าของร้านโลงศพนั่นเองเพราะเห็ดชนิดนี้ต้องใช้ไม้พิเศษ และเนื้อเน่าจากคนตายเพื่อเป็นการหล่อเลี้ยง ส่วนสะใภ้ของตระกูลหลีที่ถูกฆ่าตาย ก็เนื่องจากเธอไปได้ยินอะไรบางอย่างเข้านั่นจึงทำให้เธอถูกสั่งเจ็บโดยวันนั้นเหล่าเหยียนก็เห็นว่าที่คอกับแขนมันได้มีรอยรัดของเชือกจนเขียวฟกช้ำแถมที่ขาของเธอก็ถูกฝังเอาไว้ในดินอีกด้วย พอพูดจบผู้อาวุโสของหมู่บ้านก็ได้ถามกับท่านเจ้าเมือง ว่าสิ่งที่เหล่าเหยียนพูดมามันเป็นความจริงหรือเปล่า แต่ยังไม่ทันจะตอบ ซางกูก็พูดแทรกขึ้นมาว่าทุกอย่างมันคือความจริง ซางกูเธอยอมรับว่าเธอเป็นหนึ่งในขบวนการ และที่เธอทำแบบนี้ก็เนื่องจากเธอถูกแบล็กเมล หลังจากที่เขารู้ว่าชายแก่เจ้าของร้านโลงศพไม่ได้ถูกฆ่าตายอย่างที่ทุกคนได้รู้เพราะคนที่ฆ่าเขาก็คือเธอนั่นเองเธอทำใจไม่ได้ที่ชายแก่คนนั้นบอกว่า จะเอาเธอมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมแต่กลับข่มขืนเธอจนตั้งท้อง และพอเธอได้คลอดลูกออกมา เธอก็เอาเด็กไปทิ้งไว้ที่สะพาน ด้วยความที่กลัวว่า จะถูกกล่าวหาว่าท้องนอกสมรส ในขณะที่พูดน้ำตาเธอก็ไหล เพราะก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเธอเพิ่งจะได้รู้ความจริง ว่าเด็กที่เธอทิ้งไป คือเฮอฮาวานั่นเอง หนังก็ได้ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า ในวันนั้นมีผู้ชายคนหนึ่ง ได้มาเห็นเหตุการณ์พอดีแต่เขาไม่มั่นใจ ว่าถ้าเอาเด็กกลับไปเด็กจะปลอดภัยหรือเปล่า ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกเขาจึงตัดสินใจเอาเด็กไปเลี้ยง พอโตจนรู้ภาษาเขาก็พาเธอกลับมาที่นี่อีกครั้ง โดยอ้างว่าซื้อเด็กคนนี้มาจากพวกค้ามนุษย์และผู้ชายในวันนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือคนบ้าตามที่ชาวบ้านเรียกนั่นเอง แต่แท้ที่จริงแล้วเขาไม่ได้บ้านะครับเขาเป็นคนฉลาดสิ่งที่ทุกคนได้เห็นคือเขาแกล้งทำเพื่อจะได้มีชีวิตรอด ทางด้านซางกูก็ขอโทษที่ทำไม่ดีกับลูกสาวพอพูดจบพวกเขาก็กอดกัน แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เสียงปืนก็ได้ดังขึ้น2 นัด ซึ่งคนที่ยิงก็คือเจ้าจิ้นเปียวเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ซางกูเสียชีวิตทันที แน่นอนครับตอนนี้เจ้าจิ้นเปียวกำลังบ้าคลั่งเขาบอกว่าความจริงปรากฏ ทุกคนในหมู่บ้านจะไม่เชื่อเขาอีกต่อไป และสุดท้ายสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเหล่าเหยียนได้เอาเห็ดพิษมาโปะที่หน้าของเจ้าจิ้นเปียว ด้วยความมึนบวกกับเห็นภาพหลอนเจ้าจิ้นเปียวก็ลั่นไกแบบไม่ยั้งนั่นจึงทำให้กระสุนได้ไปโดนลูกสาวตัวเองตาย พอเขาได้เห็นแบบนั้นเขาก็ร้องห่มร้องไห้ ไม่อยากมีชีวิตต่อเขาจึงตัดสินใจ ปิดชีพตัวเองในทันที พอทุกอย่างจบลง หมู่บ้านแห่งนี้ก็มีแต่ความสุข ทุกคนไม่ถูกข่มเหง ไม่มีเรื่องเหลวไหล ให้ครอบงำอยู่ในกะลา ส่วนเหล่าเย็นกับเป่าฮูลูก็ได้พากันกลับออกไป โดยมีชาวบ้านกับฮือฮาวา ที่มาโบกมือลาอยู่ตรงท่าเรือ และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่องนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนังก็ถือว่าพอประมาณ หนังมีความตลกปนไปกับปริศนาที่น่าสงสัย ตามสไตล์ของหนังเอเชีย ถึงแม้ว่าเส้นเรื่องพอจะเดาทางได้ แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดี และสำหรับใครที่กำลังหาหนังผีดูก่อนนอน หนังเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยนะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ